อี นี่พี่มาทำอะไรที่นี่เนี่ยฮะแล้วดูสิเนี่ยรองเท้าฉันเปื้อนหมดแล้วเนี่ย มาถึงเนี่ยก็สร้างปัญหาเลยนะรีบกลับไปเลยนะเดี๋ยวเพื่อนฉันน่ะก็ไม่เห็นหรอกไปรอที่บ้านพี่นู่นไปไป
พี่ก็มาแสดงความยินดีกับวาดไง งานสำคัญแบบเนี้ย พี่ก็ต้องมาอยู่แล้ว วาดอย่าไล่พี่เลยนะ
ไม่ได้ ฉันว่าพี่กลับไปดีกว่านะมาก็ช่วยอะไรไม่ได้อีกอย่างนะฉันอายที่มีแฟนเป็นคนขายไข่ปิ้งแบบเนี้ย เอ้ายืนเมื่ออยู่ทำไมรีบกลับไปสิพูดไม่รู้เรื่องไงไป
แกฉันหิวอ่ะเลิกงานแล้วไปหาอะไรกินกัน
เออ เฮ้ย วิกกี้นั่นไข่ปิ้งนี่ เราไปซื้อกินรองท้องกันดีไหม
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณ
ครับ
ขายยังไงคะ
ลูกละ7 บาทครับ3 ลูก20เอากี่ลูกดีครับ
อืมงั้นเอา3 ลูกค่ะ
นี่ครับ
มาแกฉันถือให้
นี่ขอบคุณมาก หิวอ่ะ หืม อร่อยมากเลยอะแก
อร่อยจริงๆด้วยอ่ะ โหพี่ ทำไข่ปิ้งอร่อยขนาดเนี้ยแสดงว่าพี่คงขายดีมากแน่ๆเลยละสิ
ขอบคุณนะครับ
อร่อยอ่ะ
นี่พวกแกมัวทำอะไรกันอยู่เนี่ยฮะนี่ใกล้ถึงเวลาแล้วนะ
นี่วาดกินไข่ปิ้งรองท้องไปก่อนไหม ฉันว่าเข้าไปในงานอ่ะ ไม่ได้กินอะไรแน่ๆเลย
แล้ว พวกแกเอาไข่ปิ้งมาจากไหนเนี่ย
ก็นี่ไง
เอ้าไปไหนซะละ ไม่เป็นไร อันนี้ฉันให้
ไม่อ่ะฉันไม่กินของอะไรพวกนี้หรอก ของข้างถนนน่ะมันสกปรกพวกแกกินอะไรแบบนี้ด้วยหรอ
แกลองกินดูก่อน ฉันเนี่ยไม่เคยกินไข่ปิ้งที่ไหนอร่อยเท่าที่นี่เลยนะ แกลองดูก่อนดิ
โอ๊ยก็บอกว่าไม่ไง พูดไม่รู้เรื่องแล้วไงฮะบังคับอยู่ได้
เฮ้ยวาดทำไมต้องทำถึงขนาดนี้อ่ะ
ใช่ ทำไมแกต้องโมโหแล้วก็หงุดหงิดอะไรขนาดนี้อ่ะ พูดจากันดีๆก็ได้อ่ะ ไม่เห็นจะต้องทำแบบนี้เลย
คือฉันขอโทษ ฉันว่าเรารีบไปจากตรงนี้ก็เถอะไปไป
นุ่น
วาด พี่อยู่นี่ วาด
โอ๊ยนี่พี่กลับมาทำไมเนี่ยฮะฟังไม่รู้เรื่องหรือไงฉันเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าถ้าใครมาเห็นฉันกับพี่เนี่ยฉันคงอายไปทั้งงานแน่ๆฟังฉันชัดๆนะฉันไม่อยากให้ใครมาดูถูกฉัน ว่ามีแฟนเป็นแค่คนขายไข่ปิ้ง
แต่พี่ ตั้งใจทำอันนี้มาให้วาดเลยนะ วาดรับไปเถอะ แล้วเดี๋ยวพี่ก็กลับ
ฉันไม่รับของกระจอกกระจอกแบบนี้หรอกนะ ถ้าพี่ไม่มีของดีๆมาให้ฉันอ่ะพี่ก็กลับไปซะ ฉันว่า เราเลิกกันดีกว่า
วาด พี่ผิดตรงไหนอะทำไมถึงทำกับพี่แบบเนี้ย
หลบก่อนพี่หลบเร็วเร็วเร็วหลบหลบหลบเร็ว
เอ้าวาดมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
อ๋อคือ ฉันมาคุยโทรศัพท์น่ะพอดีว่าแฟนฉันโทรมา
เออว่าแกเห็นพ่อค้าขายไข่ปิ้งไหมอ่ะ ฉันตามหาเขาหลายที่แล้ว
บ้าใครจะไปเห็น ว่าแต่ มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
เออช่างมันเถอะ ไปกันดีกว่าปะวิกกี้ปะ
ปะวาด
เออ พวกแกไปกันก่อนเลยเดี๋ยวฉันคุยโทรศัพท์ต่อยังไม่เสร็จเลยอ่ะ นี่พี่เฟิร์สฉันขอยื่นคำขาดนะยังไงเราก็ต้องเลิกกันดูสภาพพี่ตอนนี้สิ ขืนฉันทนคบกับพี่ต่อไปนะพี่ว่าฉันไม่มีอนาคตที่ดีแน่ พี่จะฉุดรั้งฉันให้ไปตกต่ำอย่างพี่งั้นเหรอ ยังไงฉันก็ต้องเลือกคนที่มีอนาคตที่ดี เชิญพี่ไปขายไข่ปิ้งกระจอกกระจอกของพี่คนเดียวเถอะ ขายยังไงก็ไม่มีวันรวยหรอก
วาด วาดจำไม่ได้เหรอ ว่าเราสองคนลำบากกันมามากแค่ไหนอะ กว่าพี่จะมีวันนี้ได้ พี่สู้เพื่อวาดมาโดยตลอดเลยนะ ทำไมวาดถึงทำกับพี่แบบเนี้ย
พี่เฟิร์สพี่ ฉันมีอะไรจะให้พี่ด้วย
อะไรเหรอวาด
ฉันสอบติดมหาลัยแล้วนะพี่ดีใจไหม
จริงเหรอวาด
แต่ว่า
มีอะไรหรือเปล่าวาด
มันก็แค่ผลสอบอะพี่ ฉันคิดมาดีแล้วว่าฉัน ไม่ไปเรียนหรอก
เอ้า ทำไมล่ะวาดสอบติดทั้งที ไปเรียนเถอะเชื่อพี่อย่าเป็นคนไร้การศึกษา แล้วก็ไม่มีอนาคตเหมือนพี่เลย
คือฉันไม่มีเงินส่งตัวเองเรียนขนาดนั้นหรอกพี่พี่อย่าลืมสิว่าฉันอะเป็นคนไม่มีพ่อไม่มีแม่ เป็นแค่เด็กกำพร้าที่ยากจนคนหนึ่งอะจะมีปัญญาที่ไหนมาส่งตัวเองเรียนขนาดนั้นอะถ้าจะไปกู้เงินเรียนก็ ไม่ได้อีกเพราะไม่มีผู้ปกครองฉันคิดว่าฉันจะไปทำงานโรงงานดีกว่า
แต่นั่นมันอนาคตของวาดเลยนะ
แล้ว พี่จะให้ฉันทำยังไงล่ะ
เอางี้ไหม พี่จะเป็นคนช่วยวาดเอง
พี่จะช่วยฉันได้ยังไงพี่ไม่มีเงินไม่ใช่หรอ
พี่จะขายไข่ปิ้งส่งวาดจนเรียนจบปริญญา พี่สัญญานะว่าพี่จะไม่ไปไหนจนกว่าจะถึงวันนั้น วันที่ฝันของวาดเป็นจริง
จริงเหรอพี่ โอ๊ยนี่พี่เลิกภาพถึงอดีตที่ฉันต้องทนอยู่กับพี่ได้แล้ว ฟังให้ชัดๆนะ เราเลิกกัน
วาดเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย นั่นไงวิกกี้เขาอยู่ตรงนั้น รีบเอาแหวนไปคืนเขาเร็ว
เฮ้ย จริงด้วยอ่ะไป คุณคะ คุณทำของหล่นไว้อะค่ะฉันเอาของคุณมาคืน
คุณนั่นแหละค่ะ คุณทำของตกไว้ ฉันแค่อยากจะเอามาคืน
ของอะไรเหรอครับ ไม่น่ามีนะครับ ผมว่าคุณน่าจะจำผิดคนแล้วอะ
ไม่ผิดแน่นอนค่ะ ฉันว่าของอันนี้ก็เป็นของของคุณ คุณหันหน้ามาคุยกันดีๆได้ไหมคะ จะหลบหน้าหลบตาทำไม อ๋อ คุณไปขโมยของคนอื่นมาใช่ไหม ยายนุ่นโทรแจ้งตำรวจ
เดี๋ยวนะครับ ไม่ใช่นะครับ นั่นแหวนของผมเอง
ฉันไม่เชื่อ เมื่อกี้นายยังยืนยันอยู่เลยว่าไม่ใช่ของนาย หรือว่านายมีหลักฐานอะไรมายืนยันฮะ
เออ คือ
เฮ้ยนายจะทำอะไร ยายนุ่น พี่เฟิร์ส
วิกกี้ รีบจับเขาสิเขาเป็นขโมยไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวก่อนนุ่นไม่ใช่ พี่เฟิร์สเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องฉันเองอะเขาไม่มีทางขโมยแน่นอน เพราะว่าที่บ้านเขา
เออช่างมันเถอะ ตอนเนี้ย รีบหาแหวนพี่ก่อน กระเด็นไปไหนเราก็ไม่รู้
หล่นไปไหนแล้วอ่ะวิกกี้
แกฉันมองไม่เห็นเลยอะ
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
หรือว่าจะอยู่ทางนู้นอะ
ไปดู
นี่มันแหวนเพชรนี่ โหสวยมากเลยอะ สงสัยจะแพงน่าดู ลาภลอยในวันรับปริญญาจริง เฮ้ยนี่
แกจะทำอะไรยายวาดแหวนวงนี้มันไม่ใช่ของแกนะ
จะไม่ใช่ได้ยังไงก็แหวนวงเนี้ยมันตกอยู่ที่เท้าของฉันแล้วฉันก็เป็นคนเจอแล้วฉันก็เก็บมันได้มันจะไม่ใช่ของฉันได้ยังไงแหม นี่แกคงจะเห็นว่ามันมีราคาสินะพวกแกเลยอยากจะชุบมือเปิดเอาไปอะฝันไปเถอะ
ไม่ใช่นะแหวนวงเนี่ยเป็นของพี่คนขายไข่ปิ้งต่างหาก
ฮะอะไรนะนี่พวกแกฝันอยู่หรือเปล่าเนี่ยไอ้คนขายไข่ปิ้งอย่างมันเนี่ยนะจะมีปัญญามาซื้อแหวนเพชรพวกนี้อ่ะนี่ราคาเนี่ยก็ไม่ใช่แค่บาท2 บาทนี่เอามานี่นะเฮ้ยบอกให้เอามาไงนี่
ไม่ได้นะเว้ย
หยุดนะจะทำอะไรอ่ะวะ
นี่ จะทำอะไรมันก็เรื่องของฉันอย่ามายุ่งเลิกกันไปแล้วอ่ะก็อย่าเสือก
พี่เฟิร์ส แหวนของพี่อยู่กับไอ้เยวาด
พี่งั้นเหรอ นี่หมายความว่าไงอ่ะ อ๋อนี่ เลิกกับฉันไปไม่เท่าไหร่ก็มาจีบเพื่อนฉันแล้วเหรอ นี่ยายวิกกี้ แกจะคบกับผู้ชายเนี่ย แกเลือกหน่อยก็ดีนะ แกคงจะมีรสนิยมต่ำๆที่ชอบกินของข้างถนนสินะ
นี่แกยอมรับแล้วใช่ไหม ว่าคนขายไข่ปิ้งอ่ะเป็นแฟนแก
อุ๊ย เปล่านะฉันคงจะพูดผิดไปน่ะ คนแบบเนี้ยฉันไม่นับว่าเป็นแฟนหรอกนะฉันก็แค่หลอกมันให้มันส่งฉันเรียนให้จบก็เท่านั้นแหละ
นี่ว่า
โอ๊ย นี่ไอ้นุ่นโอ๊ยแกผลักฉันเหรอ
นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ พี่เฟิร์สกับฉันเนี่ยเราเป็นลูกพี่ลูกน้องกันแกรู้ไว้ซะด้วย อ๋อและอีกอย่างคนที่แกดูถูกอยู่เนี่ยเขาไม่ใช่คนขายไข่ปิ้งแต่ว่าเขาเป็นลูกของเจ้าสัวซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มที่ส่งสินค้ารายใหญ่ของประเทศ
อะไรนะ ไม่จริงอ่ะเป็นไปไม่ได้นี่พวกแกกำลังหลอกฉันอยู่ใช่ไหม
เรื่องทั้งหมดคือเรื่องจริง ตอนแรก ฉันกะว่าจะมาบอกความจริงกับเธอหลังเรียนจบ แล้วก็ขอแต่งงาน แต่เธอก็ดันออกลายซะก่อนที่ผ่านมาเนี่ย ฉันพยายามทำงานแล้วก็อดทนเพื่อเลี้ยงเธอส่งเธอจนถึงฝั่งฝัน แต่เธอก็กลับมาเนรคุณ เรียนจบก็ถีบหัวส่งฉันแบบนี้เลยเหรอ คนแบบเธอเนี่ย คำว่าเลวมันยังน้อยไป เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเราไม่รู้จักกันอีกอ๋อ ถ้าไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวฉันจะให้วิกกี้พาเธอไปที่ฟาร์มของฉันนะ จะได้สบายใจขึ้น
พี่เฟิร์สไม่จริงนะอย่าไปเชื่อนะฉันรักพี่จริงๆนะ
พี่เฟิร์สอย่าไปฟังมัน ผู้หญิงแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นฉันฉันก็คงไม่ใช้ชีวิตคู่ด้วยหรอกค่ะ มันน่าอาย ที่เรียนจบมาได้เนี่ยใช้สมองหรือว่าใช้ตัวกันแน่ เอาเป็นว่าพี่เลือกคนที่เหมาะสมกับพี่แล้วกัน
ไม่ได้นะพี่เฟิร์สพี่จะทำแบบนี้ไม่ได้นะพี่จะขอฉันแต่งงานไม่ใช่เหรอพี่จะไปกับเย็นนั้นได้ยังไง
และ